สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าเลยครับผมแปดโมงกว่า เพิ่งจะออกมาครับ ออกมาแปดโมงนี้ วันนี้ไล่งานเบาๆครับใช้หมดกายซีแกให้ที่ติดสติ๊กเกอร์ แล้วก็ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมือไทยเขาไล่บล็อกครับ มาตัวแรกแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกสองตัวครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแดดร้อน ให้พนม ซื่อๆ แดดร้อนจอดรถครับแล้วก็เดี๋ยว เสร็จ ราวนี้แล้วก็เดินไปรถแล้วก็สลับกันไปเรื่อยครับผมงานไปเรื่อยเลยครับทั้งหมดทั้งทุกอย่างแล้วก็ไล่ ไล่เช็คน็อตด้วยว่าตัวไหนขาด ถ้าขาดก็เอามาใส่เพิ่มให้ครบ แดดร้อนแต่เช้าเลยครับเนี่ย เยอะหมดแล้ว ไปครับเดี๋ยวลุยงานก่อนนิดนึงครับผม นี่ทำงานก็ใส่น้ำมาอีกแล้ว เป็นวันที่ร้อนอีกหนึ่งวันตอนนี้เปลี่ยนมายิงบล็อกนะครับให้ตาอี้ไปติดติ๊กเกอร์ เอาบล็อกไปคุ้นมือครับแบตหมดไปแล้วชุดหนึ่ง โอ้ยร้อนมากดูเหงื่อโซมเลย เหงื่อไหลเหงื่อไหลย้อยเห็นน้ำแล้วอยากเล่นน้ำอยากไปนั่งโง่ๆที่ทะเล น้ำในคลอง ทำไปเรื่อยๆครับผมเหนื่อยก็พัก พักนั่งพักอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วว่ากันอีกทีครับเสร็จไม่เสร็จก็ไปดูกัน บล็อกแบตเตอรี่หมดครับวิ่งไปดูแบตเตอรี่เมื่อกี้วิ่งไปเติมน้ำมันด้วยก็ ไม่มีครับเขาบอกว่าชาร์จทิ้งไว้ที่บ้านแล้ววิ่งเข้าไปบ้านครับไปเอาบล็อกมายิงก็เหลือราวนี้ครับ ราวนี้แล้วก็จะวิ่งไปข้างหน้านู่น ติดติ๊กเกอร์เสร็จแล้วครับ สเตย์นี้ ก็เดี๋ยววิ่งกลับไปบ้าน เดี๋ยวบล็อกครับไปหากินคงกินข้าวด้วย หากินตรงกินเตี๋ยว สบายสบาย ร้อนแดดร้อน ร้อนจนแบบ สุดจะทนเลยสามสี่วันมันนี่ปวดหัวตึบๆเลย น้ำหมดไปกระติกหนึ่งแล้ว เบรกพักเที่ยงเลยครับตอนนี้ก็ไปนั่งกินข้าวจอดรถตากแดดไปเลย กับข้าวข้างๆทางครับผ่านไปผ่านมา กินสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ ไป เงียบเงียบวันนี้ มีซุ้มให้นั่งด้วยเดี๋ยวนั่งนั่งตรงนี้ดีกว่า ฝนมืดมาแล้วครับฝั่งโน้น จะถึงเราหรือเปล่าจะไม่รู้เลยฝั่งนี้แดดเปรี้ยงฝั่งโน้นตกทุกวันครับแบบนี้ แล้วไล่ติดติ๊กเกอร์สเตย์นี้แล้วก็คอสะพานก็น่าจะจบแล้วครับ แล้วเราเราตอกเสาอีกสองต้นเนี่ย จัดไปติดติ๊กเกอร์ท้อนแสงมีเหลือแค่นี้ครับ เอาให้เขาไปแล้ว หรือว่าเราก็ต้องกลับมาติดด้วย เออมันมี มันมีแค่นี้มันเหลือสามสามมัดใช่ป่ะเหลือสามร้อยอ่ะ มันไม่หล่นอยู่แถวนี้สักมัดเลย เหมือนจะเป็นไข้เลยทำท่า
อืม
ไม่มีแล้ว มันต้องแก้ด้วยขวดเขียว ฝนมาแล้ว รอตรง ที่เร็วเลย ติดติ๊กเกอร์ ไม่รู้จะตกถึงหรือเปล่าแต่มาแล้วลมมาอู้หมดเลยมืดไปหมดแล้ว อืม ไปมายันโน่นแล้ว ปกปอแปะปอแปะแล้ว ไข้แน่นอนเลยถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่จะเบย อ่า ดูทำเลครับ ทำเลอ่าเผื่อมานั่งโง่ๆอยู่ริมหาด ตรงนี้คือหาดเพชรครับ อยู่ระหว่างหาดชะอำกับ หาดปึกเตียน ข้างหน้าเราคือทะเลทะเล หาดเพชรรีสอร์ท เอ้ยฝนมาแล้วนะยังทั้งทำงานกันอยู่เลย เออนึกไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลย
ล้าง
ถึงนะเออเนาะน่าเสียดายเนาะ
เอ๊ะ มูลค่าเท่าไหร่
ทำชิดถนนเกิน หมดเลย นี่ดูดิ ดูสภาพ
ในที่ท่องเที่ยว
การหาดเพชร
ไปไม่ได้ทางเนี้ย
เออไม่ได้เราก็ไม่ไปเรามาดูทะเลเฉยๆ ห้ามนำสัตว์เลี้ยง
เอาไอติวมึงไม่อยู่นี่ไงดูข้างหน้ามาเลย ขับแมคโครอยู่ อยู่ไกล
ถึงแล้วจ้าหาดเพชรมีมันน้ำสังตัว ลงไหม
ลงไปดูละ
ลงได้จอดรถทิ้งไว้นี่เลย ไปเดินลงนิดนึงมาถึงแล้วนี่ อ่าลงทะเล มีฮอด้วยฮอกำลังมา น้ำลงงั้นนะ ล้างหมดเลย
มีอะไร
ไม่มีอะไร มาทะเลทั้งที ไม่มีอะไรเลยหาดเพชร น่าจะกว้างแค่นี้แหละ ไม่มีที่พอที่นั่งเล่นเลยนะ
มีมีที่ติวพาไป
ติดชายหาดถนนเลียบชายหาดเด้อ
ใช่เป็นถนน
ตอนนี้ฝนไม่ตกครับมา ประมาณสักห้ากิโลสี่กิโลห้ากิโล บรรยากาศขอบฟ้า ขึ้นแล้วกลับแล้วครับมาดูเฉยๆ ครับวันนี้ ท่านประธาน กินลาบ ก็เลยเป็นทุกข์ของเราเราต้องทำให้ท่านประธานกิน หมูมากินมะนาวแต่ของซื้อมาก็ไม่ครบ ดูเครื่องต้มยำมา <laughs> ต้นหอมดูดิมาเป็นเป็นบ้านเลยมะนาว ผักชี ไล่ไปซื้อข้าวคั่วมีพริกป่นมาพริกสดก็มีมาซื้อกระเทียมมาหอมแดงไม่มี ไล่ไปซื้อไป ไปนัดโน่นแหละครับไกลเลยแหละ ประมาณสักสามสี่กิโลได้ละ
ใช่
เออ เดี๋ยวก็สับเนื้อรอครับนี่ข้าวมันไก่ด้วยซื้อมาหรือโดนขวดเขียว ข้าวมันไก่ก็ซื้อมาแต่จะกินเนี่ย หมูโล น่าจะโลคนใช่ไหม ติว อ่ะหยุดก่อนก็ได้ค่อยถ่าย
ละมุดใคร
มาครับกับข้าวมื้อเย็นเราวันนี้
ละมุดใคร
หมูมีลวกมีลวกจิ้มอยู่ข้างบนยังไม่เสร็จ
นี่ไงมาแล้วป้ามาแล้วคนนี้ป่ะ
ทำแบบ
ใช่ป่ะได้เดี๋ยว
อืม ใช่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 เอา
พรุ่งนี้ว่างไหมครับ
เรียบร้อยแล้วกับข้าวเย็นเรา เหลือกร้อย ลูกจิ้ม กับน้ำจิ้มหมูครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมก็ดึกแล้วเนาะก็อิ่มแล้วครับผมนั่งทำงานมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมาฝนตกประมาณบ่ายสองนิดๆจะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปวีต่อไปนะเพชรบุรีก็
เดี๋ยว เดี๋ยว ไหนพี่ เดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวบังมาเรียกพี่ด้วยเด้อ
ประมาณนี้
ฮะ บังนะ
โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ
เอ เดี๋ยวมันมา